อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Keto by NingNuntana นะคะ วันนี้หนิงก็จะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนคีโตค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถอบตัวทาร์ตนะคะ ด้วยหม้อทอดนะคะ หรือว่าจะอบด้วยฝาอบลมร้อนเตาอบได้เลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ อร่อยหอมกะทินะคะ มีความนัวๆของกะทิค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาทำตัวไส้มะพร้าวอ่อนกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากนะคะ ใส่กะทิค่ะ ลงไปเลย ตามด้วยสารให้ความหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกตัวนะคะ ที่เพื่อนๆมีค่ะ จะเป็นอิริทิทอลนะคะ หล่อฮังก้วยก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นนะคะก็ติดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ไฟประมาณนี้ค่ะ คนนะคะให้เขาละลายนะคะ ให้สารให้ความหวานแล้วก็เกลือค่ะ ละลายเข้ากับกะทิ ขอบเริ่มเดือดแล้วนะคะ หลังจากที่ขอบเริ่มเดือดเราก็จะใส่มะพร้าวเนื้ออ่อนนะคะ ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ขอบเขาเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนิงก็จะใส่แซนแทนกัมนะคะ ลงไปในกระชอนเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ไปคนไปนะคะ เขาจะได้ไม่เป็นก้อนค่ะ ใส่ไปคนไปเรื่อยๆนะคะ คนสักครู่หนึ่งนะคะ พอเขาเดือดดีนะคะ ทั่วๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พอเขาเย็นเขาก็จะข้นขึ้นอีกนิดนึงค่ะ รอให้เขาเดือดทั่วๆอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเคี่ยวนานมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกมัน โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยค่ะ เขาก็จะข้นประมาณหนึ่งเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ เขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวเรายกออกนะคะ แล้วก็ไปใส่เนยกันค่ะ เอาออกจากความร้อนนะคะ เราก็ จะเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยค่ะข้นขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะใส่เนยนะคะ ก็จะใส่เป็นเนยแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกใช้งานดีนะคะ แกะเป็นกล่องๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็คนนะคะให้เขาเข้ากันค่ะ คนให้เนยละลายนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับความหวานได้ตามชอบนะคะ ชิมแล้วก็ลองดูนะคะ ถ้ายังหวานไม่พอนะคะ ก็สามารถค่อยๆเติมนะคะ สารให้ความหวานได้ค่ะ หลังจากที่เรากวนเนยละลายนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะพักนะคะ ให้เขาเย็นตัวให้สนิทก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปนำไปใช้งานค่ะ เทลงมาเลยนะคะ พักรอไปก่อนค่ะ รอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ มาทำตัวทาร์ตกันนะคะ หนิงก็จะใช้แป้งอัลมอนด์ จากนั้นนะคะ ก็จะใช้เนยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ หนิงใช้เป็นเนยจืดนะคะ เอาไปเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาพอ นิ่มๆนะคะ ละลายนิดหน่อยก็ได้นะคะ เขาจะได้คนง่ายๆค่ะ คนนะคะ ให้เขาพอเข้ากันค่ะ คนพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่สารให้ความหวานค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะใช้ไข่1ฟองนะคะ ตีให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ คนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอปั้นได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ หนิงก็ทำการชั่งน้ำหนักของตัวทาร์ตทั้งหมดนะคะ ได้ประมาณ 235 กรัมนะคะ หนิงก็จะตัดแบ่งเป็นก้อนละ 18 กรัมนะคะ จะได้ประมาณ 13 ชิ้นค่ะ พิมพ์หนิงก็จะใช้พิมพ์ขนาด 2816 นะคะ ทาไขมันให้รอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกรุนะคะ ให้เขาเต็มพิมพ์แบบนี้นะคะ อาจจะใช้ตัวช่วยนะคะ เป็นช้อนชานะคะ ช้อนตวงเป็นช้อนชาก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ เอา ทาร์ตของเรานะคะ ใส่แล้วก็ใช้ช้อนชานะคะ ช้อนตวงที่เป็นช้อนชาค่ะ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นรูปเขาไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นจนครบเลยนะคะ เพื่อนๆ หนิงทำทาร์ตนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำทาร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 13 ชิ้นนะคะ เราก็จะใช้ช้อนส้อมนะคะ จิ้มให้เขาเป็นรูค่ะ จิ้มให้ทั่วๆนะคะ เวลาอบเขาจะได้ไม่โป่งพองค่ะ จิ้มประมาณนี้นะคะ ทำให้ครบเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ หนิงก็ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปอบนะคะ ด้วยเตาอบนะคะ หม้อทอดนะคะ หรือว่าจะใช้ฝาอบลมร้อนก็ได้นะคะ วันนี้หนิงจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ในการอบก็ใส่ลงไปนะคะ เรียงลงไปได้เลยนะคะ หม้อทอดหนิงก็จะใส่ได้ ประมาณนี้นะคะ ได้ 7 อันนะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบกันค่ะ หนิงก็จะตั้งอุณหภูมินะคะที่ 170 องศานะคะ ประมาณ 7 นาทีค่ะเพื่อนๆ สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ฝาอบลมร้อนนะคะ แล้วก็เตาอบนะคะ ก็ใช้ไฟประมาณ 160 องศาถึง 180 องศาก็ได้นะคะ แล้วแต่ไฟแรงนะคะของแต่ละเตาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลองเช็คนะคะที่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ แกะออกมาดูได้เลยค่ะ สีกำลังเหลืองได้พอดีเลยนะคะ นำออกมาพักก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ หนิงก็จะใส่อันถัดไปนะคะ ลงไปเลยนะคะ อบรอบ2นะคะ อบรอบ2นะคะ หนิงก็จะใช้ไฟ 170 องศานะคะ ประมาณ 6 นาทีนะคะ เพราะว่าหม้อทอดเขามีความร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็จะลดเวลาลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดออกมาดูนะคะ อันนี้ก็จะอบรอบ2ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ นำมาออกมาเลยนะคะ อันแรกนะคะ รอบแรกที่เราอบไว้นะคะ ก็มาออกจากตัวพิมพ์กันนะคะ คว่ำออกมานะคะ ได้แบบนี้ คว่ำออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ซอสมะพร้าวนะคะ เราทำไว้นะคะ เขาก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ แล้วก็มีความข้นดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมมาประกอบร่างนะคะ สำหรับตัวทาร์ตนะคะ เพื่อนๆก็ต้องทิ้งให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักหยอดใส่กันค่ะ จะทานนะคะ ค่อยตักหยอดนะคะ เพื่อนๆ ไม่ควรตักหยอดทิ้งเอาไว้นะคะ เราจะทานเมื่อไหร่ก็ค่อยหยอดนะคะ แล้วก็ค่อยทานค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ